ยอดขายกระบะ 6 เดือนแรกร่วงจนไม่รู้จะพูดยังไงร่วงเละเทะร่วงแบบขั้นสุดจริงๆวันนี้เป็นยังไงไปดูกัน สวัสดีครับผมคาเลซิ่งนะครับวันนี้พาเพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับมาดูยอดขายรถกระบะ 6 เดือนแรกนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าตัวยอดขายรถกระบะปรับลดลงเยอะแบบเยอะมากๆเลยนะครับ ร่วงทุกรุ่นนะฮะต้องใช้คำว่าอย่างนั้นนะครับมีบางรุ่นนะที่ร่วงหนักๆเลยนะครับถ้านับเป็นจำนวนตัวเลขนะต้อง Isuzu Dmax นะครับร่วงเยอะจริงๆแต่ถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ Mitsubishi Triton เนี่ยโอ้โหตัวเลขนี่ต้องบอกว่าน่ากลัวสุดๆเป็นยังไงจะค่อยๆไล่เรียงแต่ละประเด็นเลยนะครับพามาเริ่มต้นดูจากยอดขายรวมกันนะครับณปัจจุบันนะตลาดประเทศไทยเรานะครับเอาแบบรวมทั้งหมดเลยนะครับรถกระบะเนี่ยทำยอดขายได้ที่ 89,557 คันนะครับ ติดลบลงไป 40.2% หรือพูดง่ายๆนะฮะว่าหายไป 60,000 กว่าคันนะครับเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะผ่านมาครึ่งปีเนี่ยอยู่ที่ 149,646 คันนะครับขายไป 60,000 คันนะฮะว่าอย่างนั้นนะครับโอ้ตัวยอดขายนี่ถือว่าน่าสนใจแต่ขออนุญาตเล่าตรงนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับว่าณปัจจุบันนะสถาบันการเงินนะครับเขาเพ่งเล็งหน้าดูในกลุ่มรถที่เป็นกลุ่มรถกระบะนะครับเพราะว่าสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะรถยึดเนี่ยเข้ามาเยอะแบบเยอะมากๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เริ่มทรงๆตัวแล้วนะและเริ่มจะมีข่าวดีแล้วนะครับว่าช่วงปลายปีเนี่ยอาจจะผ่อนปลนได้นะครับแต่ว่ารอดูแล้วกันนะครับว่าช่วงปลายปีเนี่ยสถานการณ์กับยอดขายจะกลับมาทันหรือเปล่านะครับพาทุกท่านมาเริ่มต้นดูจากอันดับแรกเลยนะครับเริ่มต้นจากที่ Suzuki Carry Suzuki Carry นะครับจริงๆตัวนี้ไม่ได้เป็นกระบะ1ตันนะแต่ว่า Carry ขออนุญาตพาทุกท่านมาดูด้วยเลยแล้วกันนะครับทางด้านของ Suzuki Carry ณปัจจุบันนะครับยอดขาย 6 เดือนเนี่ยอยู่ที่479 คัน ติดลบลงไป 64.9% นะฮะ โอ้โหติดลบลงเยอะมากนะฮะเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วนะปีแล้วขายได้ที่ 1,363 คันใน 6 เดือนแรกนะครับหายไป 884 คันนะครับเพื่อนๆสมาชิกโอ้โหแครี่นี่หายไปเยอะจริงๆนะครับแต่ว่าทางด้านของแครี่เนี่ยไม่ได้จัดอยู่ในอันดับนะครับของรถในกลุ่มกระบะ1ตันนะแต่ว่าวันนี้เอามาดูเพราะว่ารถไปมีกระบะเราเอามาให้หมดเลยแล้วกันนะครับแต่ทีนี้พามาดูที่อันดับ 8 นะครับอันดับ 8 ของกระบะ1ตันประเทศไทยเรานะครับก็คือ MG Extender MG Extender ยอดขาย 6 เดือนแรกปี 67 นะครับอยู่ที่ 300 กับอีก 3 คัน ติดลบลงไป 45% นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถือว่าติดลบลงไปเยอะน่าดูเลยนะฮะ MG Extender ปีที่แล้วขายได้ 551 คันนะครับใน 6 เดือนแรกอ่ะหายไปแล้วปัจจุบันนะ248 คัน ทีเรามาดูที่อันดับ 7 นะครับอันดับ 7 ต้องบอกว่าอาการหนักไม่แพ้กันเลยนะครับก็คือ BT50 Mazda BT50 นะครับหน้าสุดนี้นะครับ 6 เดือนแรกเนี่ยทำยอดขายที่370 คัน ติดลบลงไป 33% นะฮะโอ้โหติดลบลงไปต้องบอกว่าไม่เยอะนะแต่ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วเนี่ยปีแล้วก็ขายพอๆกันนะฮะอยู่ที่552คันใน6เดือนแรกปี67นะครับหายไป182คัน ซึ่งต้องบอกว่าจริงๆแล้วทางด้านของ BT50 เนี่ยโอ้โหยอดขายเขาหดๆไปตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนะครับปีนี้ถึงหดขนาดนี้นะฮะเหลือ300กว่าคันใน6เดือนเนี่ยโอ้โหก็ต้องบอกว่าน่าเห็นใจขั้นสุดจริงๆนะครับที่มาดูที่อันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ6อันดับ6ก็คือนิสสันนาวาร่านิสสันนาวาร่านะฮะ ล่าสุดนี้นะครับยอดขาย6เดือนเนี่ยอยู่ที่ 1,400 กับอีก5คัน โอ้โหซึ่งต้องบอกว่านะฮะยอดขายแบบนี้เราไม่น่าจะเคยเห็นมาก่อนสำหรับกระบะของนิสสันนะครับติดลบลงไป 16% ถ้าดูทางด้านของเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่เยอะนะครับแต่ถ้าเกิดว่าดูทางด้านของตัวเลขนะฮะ 1,400 นี่คือ6เดือนนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับถ้าเป็นสมัยก่อนนะรถทางด้านของนิสสันนะฮะเดือนเดียวก็เกือบ 2,000 คันเข้าไปแล้วล่ะครับอันนี้6เดือนนะฮะเพียงแค่ 1,400 คันเท่านั้น โอ้สถานการณ์อย่างนี้น่าจะไม่มีใครเคยเห็นมาก่อนนะครับแต่ก็เอาใจช่วยทางด้านของแฟนๆนิสสันด้วยนะครับมาดูที่อันดับถัดมาเลยนะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ5อันดับ5 Mitsubishi Triton Mitsubishi Triton ยอดขาย6เดือนแรกที่ 3,112 คัน Mitsubishi Triton นะฮะติดลบลงไปถ้ามองในแง่ของกระบะ1ตันนะต้องบอกว่าอาการหนักที่สุดเลยนะครับติดลบลงไป 59.1% โอ้โหคุณพระเกิน 50% อีกนะครับทางด้านของ Triton นะฮะไม่แน่ใจว่าเกิดอะไรขึ้น Mitsubishi Triton เมื่อปีที่แล้วนะครับยอดขาย6เดือนแรกอยู่ที่ 7,600 กับอีก1คันนะครับณปัจจุบันนะฮะยอดขายเนี่ยเมื่อเปรียบเทียบกับปีแล้วนะหายไปถึง 4,489 คัน โอ้หายไป 4,000 คันนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับต้องบอกว่าภาพนี้ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะครับ Triton ปกตินะยอดขายเขาอยู่อันดับ3ไปนู่นเลยนะฮะปีละประมาณสักเอาอย่างขี้เหร่ก็พันกว่าคันนะครับแต่ถ้าดูมาตรฐานก็อยู่ระดับประมาณสักเดือนละ 2,000 คันนี่สบายๆเลยนะครับแต่ตอนนี้สถานการณ์อาจจะไม่ดีขั้นสุดเลยนะฮะโอ้คนกู้สมัยนี้นะครับอาจจะเครดิตไม่ดีนะครับทางด้านของสถาบันการเงินก็ไม่ค่อยอนุมัติด้วยว่าอย่างนั้นโอ้น่าเห็นใจจริงสำหรับ Triton นะครับนี่มาถึงที่อันดับถัดมาเลยนะครับอันดับถัดมาอยู่ที่อันดับ4อันดับ4ก็คือ Toyota Hilux Champ น้องใหม่ล่าสุดในตลาดประเทศไทยเรานะครับยอดขายอยู่ที่ 6,944 คันโหถือว่ายอดขายสวยหรูแบบมากๆเลยนะครับแล้วก็ยอดขายจริงๆเกือบจะขึ้นไปอันดับ3เลยด้วยซ้ำนะฮะนี่ตามอันดับ3อยู่แค่ไม่กี่คันเท่านั้นนะ50คันเท่านั้นนะครับ Hilux Champ ถือว่าเป็นน้องใหม่ล่าสุดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นปีแรกๆนะครับที่เข้ามาทำตลาดในประเทศไทยเรานะครับตัวนี้ก็จัดไว้อยู่ในกระบะ1ตันนะครับใช้เครื่องเดียวกับทางด้านของ Toyota Hilux Revo ขับดีมากนะครับโปรโมชั่นก็ถือว่ายอดเยี่ยมด้วยที่มาถึงที่อันดับ3นะครับอันดับ3ก็คือ Ford Ranger Ford Ranger ทำยอดขายล่าสุด 6 เดือนแรกอยู่ที่ 6,995 คันนะครับ ติดลบลงไป 49.3% โอ้นี่ก็ต้องบอกว่าอาการหนักไม่แพ้กันนะครับ อันนี้ต้องไปสู้กับ Triton เลยนะฮะเนี่ย โอ้โห ติดลบแบบพอๆกันเลยนะครับ แต่ถ้านับเป็นจำนวนคันนะครับ Ranger อาการหนักกว่า Triton นะครับ เนี่ยฮะพามาดูทางด้านของท่านเราจำแนกแจกแจงเป็นรายคันนะฮะ Ford Ranger เนี่ยปีที่แล้วนะครับ 6 เดือนแรกขายที่ 13,800 กับ 8 คัน หายไป 6,813 คันนะครับ 6,800 นะครับเพื่อนๆสมาชิกครับโอ้ยอดขายหายไปเยอะมากนะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับ Triton นะ Triton หายไป 4,400 Ranger หายไป 6,800 โอ้โหนี่แข่งกันติดลบนะฮะ แต่ว่าสถานการณ์นะครับการเลซิ่งขออนุญาตเล่าให้ฟังแบบนี้นะการเลซิ่งไปสอบถามหน้าโชว์รูมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านแบรนด์ฟอร์ดอีซูซุหรือโตโยต้านะครับ รถกระบะเนี่ยจริงๆ ถ้าเกิดว่าราคาสัก 800,000 ขึ้นนะฮะกลุ่มนี้ก็จะยังไม่ค่อยมีปัญหานะครับ แต่กลุ่มที่มีปัญหาแบบมากๆเนี่ยก็คือ 800,000 บาทลงมานะครับ ราคาสัก 700,000 600,000 กลุ่มเนี้ยส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้รับอนุมัติสินเชื่อกันนะครับ เพราะว่าทางด้านของเรื่องของรายได้นะครับ เรื่องของความเข้มงวดนะครับ เรื่องของต่างๆเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าไฟแนนซ์เข้มงวดขั้นสุดเลยนะครับ นี่มาดูที่อันดับ2นะฮะ อันดับ 2 นี่ถ้านับเป็นจำนวนคันนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหแหมสุดๆจริงๆนะฮะ ต้องใช้คำว่ากระอักเลือดเลยก็คือทางด้านของ Isuzu Dmax Isuzu Dmax ยอดขาย 6 เดือนแรกอยู่ที่ 34,664 คันนะครับ ติดลบลงไป 48% เพื่อนๆสมาชิกครับ ติดลบ 48% แต่ถ้านับเป็นจำนวนคันนะ Dmax สาหัสที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรามองดูยอดขาย 6 เดือนแรกของปีก่อนนะครับ อยู่ที่ 66,680 คันของปีก่อนนะ 66,000 ถ้านับเปรียบเทียบกับปีนี้นะฮะ Dmax ทำยอดหายไปนะครับ ยอดหายไปเนี่ยมากถึง 32,016 คัน 30,000 กว่าคันเพื่อนๆสมาชิกครับ โอ้โห Dmax นี่ปรับลดลงโหดน่าดูเลยนะครับ แต่ว่าตัวยอดขายกันที่ขออนุญาตพูดแบบนี้ ไม่ว่าจะเป็น Dmax กับ Revo นะครับ ตอนนี้เขาชนะกันอยู่นิดเดียวนะ ไม่ถึงพันคันนะครับ แม้แข่งกันร่วงว่าอย่างนั้นนะครับ แต่ Dmax นับเป็นจำนวนคันในกลุ่มที่เป็นรถกระบะ 1 ตัน Dmax สาหัสที่สุด ก็จะช่วยทางด้านของแฟนของ Isuzu ด้วยนะครับ แต่มีข่าวดีนะ ไปปลายปีเขาอาจจะผ่อนปลนก็ได้ แต่ตอนนี้รอดูก่อนแล้วกันนะครับนี่มาดูที่อันดับหนึ่งนะฮะ อันดับหนึ่งก็คือ Toyota Hilux Revo Toyota Hilux Revo ณ ปัจจุบันพังงาดขึ้นมาอันดับหนึ่งนะฮะ แต่ตัวยอดขายไม่ได้แซง Dmax สักเท่าไหร่นะต้องบอกกันนะฮะ แซงกันไม่ถึง 1,000 คันนะครับToyota Hilux Revo ทำยอดขาย 6 เดือนแรกณปัจจุบันอยู่ที่ 35,764 คันนะครับ ถือว่าเป็นอันดับหนึ่งนะฮะ แต่ถึงแม้จะเป็นอันดับหนึ่งแต่ก็ยังติดลบอยู่นะครับ ติดลบลงไป 39.2% โอ้โหรีโวนี่ก็ถือว่าอาการหนักเหมือนกันนะครับ ถ้านับเป็นจำนวนคันก็ถือว่าหลายหมื่นคันพอสมควรนะฮะ ถ้าเปรียบเทียบกับปีที่แล้วรีโวทำยอดขายปีแล้วนะครับ 6 เดือนแรกเนี่ยอยู่ที่ 8,782 คัน ถ้าเปรียบเทียบปีนี้นะฮะตอนนี้รีโวเนี่ยยอดขายหายไป 23,018 คัน 23,000 นะครับเพื่อนๆสมาชิกโอ้โหยอดขายหายไปแต่ละรุ่นนะหนักจริงๆนะฮะแต่ขออนุญาตเล่าให้เพื่อนสมาชิกฟังแบบนี้นะครับณปัจจุบันนะ Toyota Hilux Revo เขาออกตัวใหม่ล่าสุดแล้วนะครับเพิ่งออกมาไม่กี่เดือนนี้เองนะก็เป็นทางด้านของ Revo Euro 5นะครับกระทิงไปดูด้านหน้าโชว์รูมนะณปัจจุบันเนี่ยโอ้แทบไม่มีรถส่งมอบนะฮะตอนนี้ยอดจองถล่มทลายน่าดูแต่ว่าตัวยอดขายรอดูอีกสักเดือน2เดือนแล้วกันนะครับสถานการณ์น่าจะดีขึ้นและแฟนๆของ Revo นะครับสำหรับตอนนี้ก็คือว่าสถานการณ์ปัจจุบันนะครับรถกระบะเนี่ยหนักหน่วงที่สุดนะครับยอดขายที่หายไประดับ 60,000 คันนะครับต้องบอกว่าสถานการณ์นี้เราไม่เคยพบเคยเห็นกันมาก่อนนะครับก็เอาใจช่วยทุกท่านแล้วกันนะแล้วช่วงนี้นะครับใครที่ผ่อนรถอยู่อาจจะเหนื่อยๆหนักๆก็สู้กันอีกสักระยะแล้วกันนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีรถไม่มีลานะครับถ้ายังไม่พร้อมหาไฟแนนซ์ไม่อนุมัติสินเชื่อก็ถือว่าเป็นเรื่องดีของท่านแล้วกันนะครับเพราะว่าก็ไม่ได้เป็นหนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณเพื่อนสมาชิกอย่างสูงครับสวัสดีครับ